สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะกับความห่วงหาอาวรณ์อาลัยเมื่อไหร่อาจารย์จะมาเมื่อไหร่จะหา เมื่อไหร่อาจารย์เป็นอะไรทำไมอาจารย์จึงไม่มามาแล้วค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะซึ่งอาจารย์ก็แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าอาจารย์ไปถือศีลเนาะแล้วก็ไปทำพิธีกรรมการ อะไรอะ ทำบุญ100 วันให้คุณพ่อนะคะหลายอย่างก็เลยยุ่งๆนิดนึงนะคะ ก็เรามาดูผลงานโดดเด่นกันดีกว่า อาจารย์อาจจะไม่ได้โชว์เนาะพอดีว่าแอดมินเขาออกไปข้างนอกนะคะ งวดของวันที่ 17 มกราคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 นะคะ เลขที่ออกคือ 95 บนและ 15 ล่างนะคะ 5115 แล้วก็ 3 ตัวบนก็คือ 935 แต่ออก 395 นะคะ ส่วนงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 กับเลข 9 เลขที่ออกคือ 39 ตรงๆค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 1 มีนาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 เลขที่ออกคือ 73 นะคะ แล้วก็ 73 ล่าง แล้วก็ 38 บนตรงๆนะคะ แล้วก็งวดของวันที่ 1 เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 7 นะคะ เลขที่ออกคือ 70 เนาะ ข้างล่างอาจารย์ให้ 5005 ค่ะ งวดของวันที่ 16 เมษายน อาจารย์ให้ 5 กับ 7 นะคะ เลขที่ออกคือ 87 บนค่ะนะคะ งวดของวันที่ 2 พฤษภาคม เลขที่ออกคือ 28 นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 กับเลข 8 เลขที่ออกคือ 2772 นะคะ งวดของวันที่16 พฤษภาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 9 กับเลข 1 นะคะ เลขที่ออกคือ 41 นะคะ 14 แล้วก็ 9779 บนค่ะนะคะ งวดของวันที่ 1 มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 นะคะ เลขที่ออกคือ 5445 ล่าง และ 3 ตัวล่างคือ 260 แต่เลขที่ออกคือ 620 ค่ะ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 6 นะคะ เลขที่ออกคือ 61 บนตรงๆค่ะนะคะ งวดของวันที่ 1 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 1 นะคะ 2 ตัวบนคือ 1771 ค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 2 ตัวบนก็คือ 25 ตรงๆค่ะ งวดของวันที่ 16 สิงหาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 3 7 นะคะ เลขที่ออกคือ 23 ล่างตรงๆค่ะ งวดของวันที่ 1 กันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 นะคะ เลขที่ออกคือ 7557 ค่ะ งวดของวันที่ 16 กันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 35 ค่ะ ตรงๆนะคะ งวดของวันที่ 16 ตุลาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 เลขที่ออกคือ 8 8338 ล่างนะคะ 82 ไปอยู่ข้างบนคือ 72 ค่ะ แล้วก็ งวดปัจจุบันจะออกอะไรก็ต้องตามคลิปไปว่างวดต่อไปเราก็จะมารายงานให้ดูว่าออกเป็นอย่างไรต้องรู้สึกปลาบปลื้มผลงานของตัวเองมากๆนะคะที่เข้าถึงขนาดนี้แล้วหาใครเข้าเท่านี้ก็ไม่เคยมีนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะสามารถ ไปตรวจสอบดูว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงหรือไม่นะคะสำหรับเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์งวดของปี 64 นะคะซึ่งถ้าใครอยากได้ก็มีโปรไฟล์ให้นะคะแต่ท่านใดบอกไม่เอาอ่ะจะสิ้นปีละขอเป็นปี 65 เลยก็แล้วกันซึ่งคลอดเรียบร้อยแล้วค่ะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปี 65 นะคะออกมาเรียบร้อยใช้รายแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่ง มีมูลค่านะคะ 2,999 บาทนะคะแถมพี่ปีเสีย1เส้นมีมูลค่า 1,650 บาทให้ฟรีค่ะ1เส้นนะคะซึ่งจากประสบการณ์ที่อาจารย์สะสมประสบการณ์มา10กว่าปีบอกได้เลยนะคะว่าไม่น้อยหน้าใครประมาณ14 ปีนะคะเพราะปีนี้64แล้วเนาะ14 ปี14 15 ปีแล้วนะคะถือว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ ยืนยันตรงจุดนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าประสบการณ์จากการทำมาจากการคิดค้นจากการคิดเองเออเองทำเองโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ในการคิดคำนวณออกมานะคะหาตัวเด่นบนตัวเด่นล่างหาเลขวิ่งออกมาอย่างชัดเจนว่าเลขของอาจารย์ไม่ธรรมดานี่นะคะเข้าทุกงวดถ้าเป็นเลขวิ่งอันนี้ยอมรับเลยนะคะเข้าทุกงวด ไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนแต่ จากตรงเนี้ย หลุดปีหนึ่งหลุดไหมหลุดค่ะหลุดประมาณ3งวดเฉพาะ2ตัวเลขวิ่งเข้าทุกงวดต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับปี 65 ถ้าใครอยากจะรู้ว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนี่อาจารย์ทำเป็น รูปตาทิพย์เลยนะนี่จะได้เข้ากับฉายาตัวเองคืออาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะเป็นลูกแก้วนะคะลูกตาเลยเนาะนะคะเรามาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงในผลงานของงวดนี้ปีนี้ 65 จะใช้ลายเหมือนปี 64 หรือไม่ก็ต้องรับเอาไปพิจารณานะคะ สำหรับสมาชิกที่สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า VP เป็นอย่างไร ก็ต้องแจ้งว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นแรงมากเลยนะคะ ก็คือ ซื้อจด ลดราคา 50% นะคะ จากราคาป้ายที่โชว์เข้าไปลดอีก 50% นะคะ แล้วก็ในสูตร1เนี่ย ใน VP 1 เส้นเนี่ยอาจารย์ก็ แนะนำเป็นอันนี้เลยค่ะไหมเศรษฐีนะคะ ซึ่งหลายท่านเอาไปบูชาแล้วขึ้นเลขเลย อันนี้ มีหลักฐานยืนยันเลยนะคะ ซึ่งหลายคนถูกจากเลขของไหมเศรษฐีนี้หลายคนเลยค่ะ แล้วก็ 1 เส้นนะคะได้ลดส่วนลด 50% และได้เข้า VIP ของอาจารย์ต่ายฟรี 3 งวดค่ะนะคะและพร้อมยังจะได้สูตร 1 อีก 1 งวดนะคะประมาณนี้ถ้าเป็น 3 เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย 10 งวดและได้ ส่วนลด 50% เช่นเดียวกันแต่มีส่วนต่างก็คือจะได้ทั้งสูตร 1 และสูตร 2 ซึ่งความแตกต่างกันก็คือสูตร 2 เนี่ยบอกได้เลยว่าแม่นยำมากๆนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะเข้าทุกงวดไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตองจะยังไงก็ตามเข้าหมดแน่นอน 100% เพียงแค่คุณรู้เพียง 1 ตัวเท่านั้นค่ะนะคะหรือคุณจะดูเป็นไหมหินถูกหวยก็ได้นะคะ หยกขาวนะคะหรือจะเป็น พี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะกำไลนินนะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ ท่านที่บอกว่าอู้ยฉันเป็นคนไม่ค่อยมีเสน่ห์ไม่ค่อยมีคนรักคนเมตตาก็อันนี้เลยค่ะตะกรุดมหาเสน่ห์สีผึ้งมหาเสน่ห์เลยนะคะเพื่อจะได้ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะประมาณนั้นแล้วก็ บางท่านบอกอันนี้ดีกว่าฉันอยากเปลี่ยนฐานะให้ตัวเองเป็นฐานะคนรวยก็ตะกรุดยกฐานะค่ะนะคะหรือจะเป็นสีผึ้ง ไอ้ไม่ใช่ขอโทษค่ะเป็น ปีเสียหยกน้ำผึ้งนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ดีนั่นเองนะคะประมาณนี้ ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นรูปประคำดีกว่านะคะเพราะว่าเอาไว้สวดมนต์นะคะสำหรับนักปฏิบัติธรรมเนาะนะคะเป็นตะกรุดเป็น ประคำ108 เม็ดแล้วก็มีน้ำเต้าดูดซับ1เส้นมีทั้งเป็นเนื้อ อันนี้เลยนะคะจอมขมังเวทนะคะเป็นเนื้อดินออกซิเดียนนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะหยกขาวเนาะท่านใดอยากได้ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลขนี้ค่ะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะก็เราก็มาเข้าสู่ส่วนของ เลขดับ ล่าง ค่ะเลขดับล่างนะคะงวดนี้ นะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนปี64อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ไม่ใช่เลขเด่น <laughs> เลขไม่มาเลขดับคือเลขที่ไม่มานะคะก็คือ 09 12 45 01 40 48 54 13 10 04 84 แล้วก็ 81 ค่ะนะคะซึ่งจะบอกว่าเลขนี้ไม่มานะจ๊ะ นั่นเขาว่าอย่างนั้นเลยเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะนะคะถ้าเอาไว้เป็นแค่เพียงแนวทางในการเลือกเล่นเลือกซื้อลอตเตอรี่กันว่าเราจะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะเล่น เราไม่ได้บังคับคุณเล่นนะ นะคะถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อเลข45ล่าง45ล่างนะคะอ้าวอาจารย์บอกดับอ่ะ ก็แล้วแต่คุณอยากซื้อก็ซื้อแต่อาจารย์ให้เป็นแค่เพียงแนวทางว่า เลขนี้ไม่น่าจะมานะถ้าคุณอยากซื้อก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าคุณอยากประหยัดเซฟเงินก็ไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่าตอนนี้เลขดับบนดับล่างของอาจารย์เนี่ยเป็นที่โจทย์จันว่าโอ้โหสุดยอดเจ๋ง ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่งวดเดียวโอ้โหเจ๋งจริงๆนะคะก็เลขดับล่างก็จะมีหลุดอยู่งวดหนึ่งงวด79นานละนะคะซึ่งไม่ค่อยได้หลุดแต่ว่าเนื่องจากว่างวดนั้นเป็นงวดใหม่ๆที่เพิ่งหัดลองทำ ก็สำเร็จนะคะซึ่งจากนั้นมาก็จะไม่หลุดเลยเนาะก็ถือว่าโอเคเยี่ยมนะคะประมาณนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเลขที่อาจารย์คัดเฟ้นมาแล้วมันไม่น่าจะมานะคะก็ขอให้มันไม่มาตลอดไปนะ เนาะประมาณนี้ส่วนเลขดับบนก็ให้ทุกท่านตามคลิปไปนะคะในส่วนของเลขดับบนนะคะว่าเลขดับบน จะมาไหมในงวดนี้นะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะก็ อย่าลืมนะคะช่วงนี้งานบุญของเราก็จะมีงานบุญที่เป็นเรื่องของการสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมที่อยู่ที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรซึ่งตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าใช้ปัจจัยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะประมาณนี้นะ แล้วก็ท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาที่หมายเลขนี้ได้นะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะแล้วก็ยังมีบุญที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของพระบาทน้ำพุซึ่งอาจารย์คาดว่า รอเวลาก่อนนะคะเพราะโควิดยังเยอะไม่อยากไปไหนเนาะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแฟนคลับร้องไห้ตายเลยไม่ใครจะให้เลขฉันล่ะแต่ไม่ได้ถามนะอาจารย์เป็นอะไรมากไหมอาจารย์ก็ไม่ได้ให้เลขฉันสิเนาะเอ๊ะพูดเหมือนน้อยใจ <laughs> นะคะก็ประมาณนั้นค่ะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะแล้วก็ผ่านวิกฤตปัญหาเรื่องของโควิดไปให้ได้ด้วยดีช่วงนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างจะรัดตัวนะคะใช้จ่ายเงินคิดให้รอบคอบนะคะประมาณนั้นเนาะ <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนเลขดับบนก็ตามคลิปหน้าไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าใช้พูดคลิปเดียวเนี่ย มันจะใช้เวลานานเกินไปก็ จะมีผลกับการออกรายการด้วยก็เลยขอตัดช่วงสั้นๆให้แฟนคลับได้ดูกันเนาะนะคะแล้วก็ท่านใดมีเรื่องปรึกษาอยากจะให้อาจารย์ต่ายเช็คดวงก็กริ้งเข้ามาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ต่ายหรืออาจารย์โอ๊คก็ได้ค่ะยินดีอย่างยิ่งนะคะท่านก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่อาจารย์แจ้งไปนะคะแล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนตอนนี้มีสอนแต่ ส่วนตัวนะคะถ้าเป็น คนเยอะๆยังไม่สอนค่ะนะคะส่วนเรื่องของดาวนำโชคท่านใดอยากจะเรียนก็ขอเชิญได้นะคะก็เป็นการเรียนส่วนตัวเท่านั้นค่ะนะคะไม่มีการเปิดเป็นหมู่คณะเพราะว่าค่อนข้างจะเสี่ยงต่อสุขภาพตัวเองมากนะคะประมาณนั้นหรือเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะอาจารย์ต่ายอาจจะพูดมากและยายคนนี้พูดมากจังเลย โอเคบ๊ายบายก็ได้ <laughs> นะคะอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้แล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะให้รวยอย่างนี้รวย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 นะคะหลายท่านบอกไม่ได้ยินอาจารย์พูดคำนี้มานานรวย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 นะคะให้รวยอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตของเราสั่งให้เรารวยเราก็จะต้องรวยค่ะนะคะแต่ถ้าเราถึงจิตของเราสั่งแต่คำว่าจนจนไม่มีเงินไม่มีกินข้าวไม่ไอ้นู่นชีวิตเราก็จะถูกจิตจะสั่งให้กายเราไปเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าพลังจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะดังนั้นพยายามพูดกับตัวเองว่าฉันรวยฉันเก่งฉันสวยฉันรวยมากว่าไปเถอะจะเก่งไม่สวยจะรวยไงก็ช่างมันแต่จิตมันจะพาเราไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองค่ะง่ายนิดเดียวค่ะนะคะวันนี้คงอาจจะต้องบายสำหรับในวันนี้และพบกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย